MoMoMewMoi
เฮ้ย ดูจากเม็ดของ
<coughs>
เอ้าเผื่ออัพ skill หนึ่ง โทษที
อ่าโอเคเดี๋ยวไปช่วยฟาร์ม
อะ อัพอะไรอ่ะ
ตึ๊ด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 
นี่เหรอ อืม
ตึ๊ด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 
ใช่ปะ เอส ที อาร์ ใช่ แล้ว
ตึ๊ดตึ๊ด
โอ้โห
ตึ๊ด
ฉีกออกข้างโอ้โหโอ้โหโอ้โหลีกันห้าโอ้โหเทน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 เข้าป่าเทนเทนเทนเท
เทน เทนกล้าหาญชาญชัย
น เทนเทนเทน
เทนสู้สู้เทนสู้ตาย
ไอ้เทนมันฝั่งงาน
เทนสั่งตรงข้ามไป
ไอ้ไอ้ดีแก ถอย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 
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
เอาก็นึกว่าเทนเราไง
สภาพ
เคลียร์คลิปเสร็จแล้ว เอ้ยมันมันเทนมันเอาไอเนี้ยเทนมันเอา
โอ้โห
มันหมู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอือหือ
มันหมูมันหมูมันหมู อืมเทนมันเอามันหมูมันหมูคืออะไร
อุ้ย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 
ไม่รู้จัก
โอ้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 
เฮ้ยเดือดอยู่นะ
คุณมิคุณมิโกมาคุณมิโกมา
มันตันหนูอ่ะ
เดี๋ยว วาร์ปก่อนนะ กลับละ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวรักษาเลนกลางให้
เมื่อกี้กดเลื่อนรัวๆแล้วนะ
เขาตั้งใจบุกเลยนะเนี่ยบุกแบบเวทป่ารัว
ใช่ โคตรเหี้ยมาก
ยังยังยังไม่เวทยังไม่เวท
ๆไปหาอิสุ
ยังไม่เวทยังไม่เวท
กำลังไปหาอิสุ
เจอแน่เจอมีดสั้นกูแน่
ทาร่าข้างบนน่าจะเดือดร้อนนะนั่น
เอ้ยคุณมิโกะแก
ถ้ากด กดเลื่อนแบบรัวๆอะไรนะมัน
เล่นได้อยู่เฮ้ยอย่าลืมเคลียร์เลนกลางเลนกลางเลนกลาง
จะโดนตันก่อนถ้าเลื่อนรัว
เมดอย่าลืมเคลียร์เลนกลาง
โอ้โห เมจอย่าลืมเคลียร์เลนกลาง
ๆโอเคสาม
จะจะให้ฉันมาเคลียร์เลนให้เหรอ
กำลังไป
ไม่ทันแล้วเฮ้ยเอ้ยหน้าโคตรหน้าโคตร
อย่าหายหลายเซน
หน้าโคตรอืม
มันบินหนีฉันไปแล้วอะ
มีเคลียร์นับวิทย์ไอ้อาโคอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
อะนะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้อาแพ้
โอ้โหโอ้โห เดี๋ยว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 ของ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 ฉันยังไม่องไม่ออกอะไรเลย
เอาวินแล้ว
ยูยูเอทำอะไรอ่ะถอยมา
เท่าไหร่ เท่าไหร่
เพราะว่าจะไปลาดเอามังกรมันน่ะ มันตีมังกรอยู่ เดี๋ยวไปเคลียร์เลนตัวเองแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย
ติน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  อีหมีชั่ว
โอ้ยูเอยังไม่เวลสี่ skill สามยังไม่ออก
พยายามเข้า
อะไรลดลงมาแล้วเหรอ
<coughs> เอ้ย
ตอนฉันเวลสิบเจ็ดฉันมาขอเขาตีแกแกยังไม่รับ
ฉันเล็งเฉยๆนะ อะไรอ่ะดอกไม้ของนาง แรงจัง
อ่าถ้าลิเลียน่ามันก็แรงอยู่แล้วโอ้โหเอ้ย เดี๋ยวคุณมิโกะระวังนะกำลังขึ้นไปหนึ่งตัว
อ้าว
ชื่อว่าอีหมาจิ้งจอก
ลิเลน่ามันอยู่นี่อ่ะอยู่ใน ป่าข้างบน
ไม่มันอยู่มันมันมันอยู่กับฉันเนี่ยเอ้ย
Go unseen.
กันกันเลนให้อยู่
โอ้โหเขาเราเข้าที่แล้วอ่ะ
อืม
หกสิบแล้วมาดูดได้นะครับ น่าจะเดือนหน้านะครับถ้าเดือนหน้าน่าจะไปได้
I seek heroes of the land to join
อืม
โหตี้เขาเยอะ
my
โอ้โห
ว่ะคนเนี้ย อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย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 
ไม่มีชั่วเจอมีดสั้น เจอมีดสั้นกู
อืมอยู่เลนเลนบนมากเลย
I was born to rule. This is my destiny and my burden.
ก่อคนไม่ก่อแล้วว่ะ ไปแล้วลุยเลย พาละ
Uh-huh. Just as I expected.
อุ้ยเลนเลนเลนออฟเราเลนออฟไม่นะไม่นะไม่นะ
ฉันกลับก่อนมานะฉันหมด
อุ้ย
It means nothing to me.
มีคนเวทป่าเรานะ
อุ้ย
และแถมมีคนข้างบนด้วยเดี๋ยวเขาไปช่วย
อืม อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเจ๋ง อือหือ เอาเลย
Go unheard.
เลนกลางครับเลนกลางอย่าลืม
Go unseen.
โอ้
เฮ้ยเวลขึ้นไวว่ะ <laughs> ขึ้นไวว่ะ
มีคนมาเติมให้อยู่วีล่า
ไปดูคนอื่นเวลขึ้นไวว่ะ
อืม โอ้ย อืมอือหืออือหือ อุ้ยโอ้โหอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออเจ๋ง
ได้ป่ะได้ป่ะ
Admired by all is far from glamorous.
เงา เฮ้ย นี่ช่วยตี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 อย่างนี้
It is but an open wound surrounded by sharks.
ต้องช่วยกันตี
อืมอืมเนี่ยเพื่อนแกทำฉัน
เอ้ย
อืม
เพื่อนแกทำฉัน
จบแล้วไปเดี๋ยวฉันไปกินการเลนฉันต่อ
อืม
นะ
I was born to rule.
เอาเลยเอาเลย โอ้โหโอ้ โหโอ้โหบางทีก็ลึกไปนะลูกพี่
This is my destiny and my burden.
กูว่าแล้วเอออะกูไปดีกว่า
Deadly
เฮ้ย เอ้ยใครก็ได้มารับมาที โอ้โหช่วยด้วย
โอ้โห มาตอนอันติฉันหมดพอดี
ช่วยด้วย
โอ้เอ้ย
ไม่เขาแชร์เขากดติ๊กแชร์กล่องปะ ไม่แชร์หรอ
มาตอนอันติฉันหมด
โอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยเข้าหลังเข้าหลังโดนโดนโดนดันเข้าบ้าน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ออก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 
อืม ออกแล้วออกแล้ว โอ้เอ้ย
สภาพ
สภาพ
ตึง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 
เอลสูปล่อยมาได้ไง
Melodies go unheard.
เอลสูบอกเอลสูเอลสูไม่รู้
Treasures go unseen.
ไม่รู้ช่วยช่วยฟาร์มอยู่ ช่วยฟาร์มอยู่ทีมเรามี mage ตั้งหลายตัว
จะจะ
My victory is imminent.
เฮ้ยจะยี่สิบแล้ว ทันก่อนห้าทุ่มวะเนี่ย
อุ้ย
เดี๋ยว
Bone
เดี๋ยวไปช่วยทาร่าดีกว่าน่าน่าน่าสนใจกว่าเยอะเลย
ตีเลนได้นะ
Affection?
เออไม่ ไปเอออืมอืม
It means
ด้านล่างเราด้านล่างด้านล่าง
ด้านล่างเคลียร์ creep อยู่แป๊บนึง เคลียร์ creep ไม่เสร็จก่อนไม่ใช่เหรอ ค่อยไปอ่ะ
เออ
อานนท์เตะออกจากที่แล้วอ่ะ <laughs>
ไม่นะ โอ้ อือหือ อือหืออืมโอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ อืม
อ๋อมัน มันมีคนนึงเวลสามสิบห้ามันแชร์กันไม่ได้
Palace admired by all is far from glamorous.
เขาก็เลยเตะ เราออกฟรี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอสุเลน carry เลน carry
It is but an open wound surrounded by sharks.
ใช่สิฉันไม่ใช่อาโคเวลสามสิบห้านี่
เลนฉันด้วยอ้อ บุกทุกเลนเลยดีกว่า
ไม่ใหญ่
ไปไม่ได้
เอ้ย อืมได้อยู่ ฮิวให้
Heroes of the land,
<coughs>
join my cause.
เฮ้ย
ลิเลียน่าอยู่ในป่านะลิเลียน่าอยู่ในป่า
เฮ้ย
ระวัง
มามามารู้มารู้เกาะเกาะทาร่าอย่างเดียวตอนนี้
ลิเลียน่าอยู่นี่ มันกลับมานี่ละ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ เออ มันอยู่นี่เออ
Melodies go unheard.
นั่นแหละ นั่นแหละ
Treasures go unseen.
อุ๊ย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 อะไรอะนาคอสหืมโอ้โหโอ้โหลงตีนโอ้โหอะไรเนี่ย อือหืออือ โอ้โอ้โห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 
นะ
อืม
โอ้โหโอ้โห
มานา ของไม่พอ ได้ เออ สวยเพื่อน สวยได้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 
โอ้ย
อืม
กลับดีกว่าไปเลย
มันหนีไปก่อน หนีไปก่อน โถเอ้ย เอาป้อมนี้เลย
I was born to rule.
ไอชา ไอชาบุกคนเดียวข้างบนนั่นน่ะ
And my burden.
เดี๋ยวกลับไปเอามานาก่อน
ไม่รู้ เดี๋ยว จะบอกว่าเคลียร์เรียนคุณมิโกะมาหน่อยครับ <laughs> จะตายแล้ว
The Imperial Palace
โทษนะครับ
ช่วยด้วย ครับเคลียร์เล่นคนเดียวไม่ไหวครับ
admired by all is far from glamorous.
เงา
นะครับ
It is but an open wound surrounded by sharks.
เอ้ยอีชา
พยายามโป๊ skill เอา
เอลสูตายหน้าป้อม
เอ้ยโอ้โหโอ้โหหนีได้หรือไม่เขาจะหนีได้หรือไม่
หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ได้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 
แล้ว
ไม่พร้อม ไม่มี skill ไหนพร้อมเลยตอนนี้
อืมโอ้ยอือหือ
คือมันบุกทีเดียวเลยอะ
เออเออเฮ้ยเออเฮ้ยอือหือ
Ah,
วิชากำลังจะ warp กับ
I expected.
ถูก
creep ตัวนี้นี่ นาคอส
โอ้โฮด้านล่าง โอ้โฮ เอาไงดีนะ ต้องมีคนดักแล้วนะ ต้องมีคนดักแล้วนะ โอ้โฮ วึบวับ ๆ สกิล
ใช่ ฉันฉันฉันเล็งนาคอสไม่ได้เพราะนาคอสบูบบับมากเลย
Just as I
อืม ไม่รู้ เกาะเกาะทาร่า
เลนกลางบุกเลนกลางบุกเลนกลาง
เกาะทาร่าอย่างเดียวจังหวะนี้ ใช่ ต้องเอา ดาร์ก อะ
มันเอา dark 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 มันเอา dark
Affection.
โอ้โฮ โอ้โฮ
It means nothing to me.
กล้ากระโดดเข้า กลางดงไฟหรือเปล่า เออ
Deadly
อื้อฮือ อื้อฮืออื้อฮือ
อืมอีกนิดเดียว
โอ้โฮ ถึกมากครับจังหวะนี้ โอ้ ได้หมดครับจังหวะนี้
โอ้ย
อื้อฮือ
ได้หมดสรุปคือฉันยืนยืนแทงให้ใช่ไหม
เออ อา อะไร ทาร่าเนี่ย Tank
ไม่หมายถึงหมายถึงฉันยืนแทงให้เอลสุใช่ไหม
ทาร่าเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้อะ
ไม่รู้ ไปช่วยกันตี ช่วยกัน ตี
I was born to rule.
เอลเอลสุเอลสุเล็งอยู่ไง มัวแต่เล็ง
This is my destiny and my
มัวแต่เล็งแต่ไม่ยิงอ่ะ
ไอหมีชั่ว
burden.
เลยว่ายืนแทงให้ใช่ไหม
โดนตาม
อื้อฮืออะไรก็ไม่รู้
ทำไมหลบไม่ได้เกต
เฮ้ย เออเฮอ เออเฮอ อืม จัดไป
The Imperial Palace admired by all,
เหนื่อย พี่ยามานาหนูตัง
โอ้โฮโอ้โฮ
far from
หมดแล้ว
เนี่ย การเล่น Tara ที่ดีอะ เขาต้องเล่นกันประมาณนี้ โอ้โฮ
เออเออ
โอ้ สุดเกิน เออ กูตายด้วย <chuckles>
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอีกนิดเดียวจะยี่สิบแล้ว
กลับก่อนนะเอลสุกลับก่อนนะเพื่อนตายหมดแล้ว กลับนะ
นี่ไง ตอน ตอน ตอนแรกว่าจะชม ตอนนี้เหรอ เออ บางทีก็เข้าลึกไปนะ
The land
เออ
<chuckles>
to join my cause.
เคไม่เป็นไร
กลับนะกลับนะ
พยายาม
จะว่าไป
รักษาชีวิตไว้ เออ
เราตีเห็ดไปเรื่อยๆมันก็น่าจะยี่สิบ
เฮ้ย หน้าแมว เคลียร์เลนบนให้หน่อย
กำลังไป
Affection.
ไอ้ สอง ตัวนั่นน่ะ โอ้โฮ
It means nothing to me.
ตีป้อม แป๊บเดียว
โอ้โฮ โป๊สกิลเลยครับ
เอ้ยมีคนมีคนมา มีคนมามีคนมามีคนนะโอ้ยฉันแจ้งเตือนอะไรติดชีวิตอะไรของมันเนี่ยบังจอเว้ย
Deadly precision!
ข้าวของไม่มีใช้
โอ้โฮ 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 อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย
โอ้ย
อื้อฮือ
เคลียร์คลิปให้ก่อนแล้ว
อืม
ชวนเลย
กันเลนข้างก็จะขึ้น
ชวน
โอ้โฮ โอ้โฮ
Uh-huh.
อะไรก็ไม่รู้ เยอะจัง เลย
Just as I expected.
ชวนหนูแล้วก็เตะหนูออกคืออะไรวะเนี่ยงง
ไม่รู้ มี Agony แล้ว โอ้โฮ จังหวะนี้ ไป ใครอยู่ในวงอะโดนเผา
Is far from glamorous.
อื้อฮือ
It is but an open wound surrounded by sharks.
ไป ลุย เฮ้ย ไปตัดเลือด จัดไป เฮ้ย
ได้เปล่า
ไม่รู้
ได้เปล่า
ไม่รู้
เอลสุฝาก เลนด้วย
I was born to rule.
เลนล่างน่ะ
This is my destiny and my burden.
โอ้โห
ฝากด้วยเอลสุ
อื้อหือ
ไม่ใช่ว่าจะยืนแต่นั่งเลงเอลสุมันนั่งเลงจริงๆนี่หว่า
ไม่รู้ รู้อย่างเดียวตอนนี้ทาร่าเดอะแบก
เออ
Affection? It means nothing to me.
โอ้โห
เออตายนะฉันตายนะมันล็อกฉันแล้วฉันตายเลยอ่ะ
โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้โห อื้อหือ
ไอชาล้อฉันน่ะล็อกฉัน
ล็อก
ล็อกฉัน
ล็อก
ฉันคืออะไรเดี๋ยว
ฉัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มีล้างนะไม่มีล้าง
โอ้ยทาร่าวิ่งติดคือเออ
ไม่มีล้างนะอื้อหือสภาพไม่ถ้าเผื่อว่า assassin เราไม่ไม่ใช่อีตัวอีเมจตัวดีนะ
เออเออป้อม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 
โอ้โหเฮ้ยด้านล่าง สภาพเอาเลยเทแล้วครับจังหวะนี้ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วอืม
สวยอายาคิวนาคอส
จัง จังหวะนี้ต้องได้แล้ว
ไอชาไอชาบุกเลนล่างเดี๋ยวกันให้
Victory is imminent.
เฮ้ย กันให้อยู่นะครับ
จริงจริง
โอเคเจ๋ง
จริง
ตายเพราะเฟอร์บอล
<laughs> สภาพ
มันล็อกฉันพอดีไงมันล็อกฉันตอนชาตายพอดีตายเพราะเฟอร์บอล
อืม
สละให้แล้วนะเพื่อนขึ้นไปเลย
ก็มัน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 ก็ขึ้นได้อะถ้าเผื่อว่า assassin เราไม่ไม่ใช่เอเมตัวนั่นน่ะ
เมตรตัวไหนอ่ะ
ก็ก็ก็เอเมที่มันเป็นป่าเราเนี่ย
อ๋อ
ทำไมได้กล่อง
This power. My victory is imminent.
อือหือ
เราต้องบุกตีป้อมทีละป้อมทีละป้อมแล้วมั่งเพราะว่าคีปโตโร่จะได้ออก
โอ้ ย จะยี่สิบแล้ว
กำลัง
จะยี่สิบแล้ว
กำลังทำอยู่ อ่ะจุชิบหายกเกาะอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
Yet another shallow game.
ยังยังไม่ยี่สิบ
เฮ้ยนาคอสนาคอสลุยนะนาคอสลุยนะ
เก้าสิบเจ็ด
อือหืออือหือ
เก้าสิบแปด
ฉันเห็นนะไอชา
อุ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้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 บางทีก็สุดไปนะเพื่อน
มันไปไหนอ่ะมันไปไหนไอชามันไปไหนอ่ะ
บางบางทีนายก็สุดไปนะเพื่อน
ฮะ
เอ๊ะยี่สิบแล้ว
เอ่อ
Melodies
อือหือโอ้โห
ไม่ไงชามันบุก
อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้
go unseen.
บ้านไงประเด็นน่ะเมื่อกี้อ่ะ
อืมเอาเลยทำเลนครับ
อืม
อย่าทำเลนทำเลนนี่อืม
ทำเลนอยู่
อุ้ย
The Imperial Palace
อุ้ยไป ไปเ
เย้
admired by all
อ้ย
ยี่สิบก่อนห้าทุ่ม
มาขนาดนี้แล้ว
achievement
อืมโอ้โหถอยนะถอยนะ
ไปรับของ
โอ้โห
คุณ
กลางคน
โอ้โห
คุณมิโกะ
อือหือ
แกนเข้าวาร์ปนี่แกนเข้าวาร์ป
โอ้โอ้โหโอ้โห
ว่าไหม พี่ว่าไหม
เข้าไปดิเข้าเลยเร็วเร็ว
อืมอือหืออีกนิดเดียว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 เอาแม่งเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้พี่พาหนูมาไหนเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บ
โห
กลับนะถอยนะ
อือหือ
ถอยนะ
ก็ก็อยากถอยอยู่อ่ะก็อยากถอยอยู่อ่ะแต่ตอนนี้โอ้โหสถานการณ์แม่งโคตรบังคับเลยโอ้โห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 กูตาย
โดดฉัน โดดฉัน โดดฉัน
ไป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 ถอยถอยยาวถอยยาวโดนไปแล้ว
แกเร็วกดตามมา
มากลับบ้านมากลับบ้าน
อยู่ไหนอ่ะ
มากลับบ้าน
ข้างล่างข้างล่างวิ่งมาข้างล่าง
โอ้คนเยอะจัง
ทาร่าโคตรโหด
ยูเอะวิ่งเข้าหาไปใกล้ทาร่าไม่ได้ไง
ไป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 ลุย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 เลยลุยเลย
Land to join my
ลุยเลยมันตายห้าแล้วจบได้แล้วมันตายหมดแล้วใช่
ใช่ จบได้แล้วมันตายหมดแล้ว
มาขนาดนี้แล้ว ทาร่าแม่งโคตรเดอะแบกอะบอกให้
ได้ถูกจริง
จริงจริงจริง
เย้
เย้ชนะแล้วเว้ย ทาร่าแบกจ้า
โอ้ยอีกอีกห้าสิบนาที
ยูเอะดิคือถ้าเข้าประชิดตัวแล้วคือ skill ไม่โดนตัวใครสักคนเลย
เอ้ยห้าสิบนาทีอะไรวะ อีกสิบนาที
มันเป็นข้อเสียไงมันเลยแบบต้อง
เออมันต้องอยู่ไกลๆอ่ะ มันอยู่ไกลถึงขั้นแบบไม่ไม่ให้เห็นทาร่ามันถึง skill โดนคนอื่นอ่ะ เข้าใจไหม
ต้องต้องฝึกอะต้องฝึกลาก skill
อืม สุดจริง
จะบอกเลยทาร่าเกมนี้เดอะแบก
เดอะแบกของแท้
ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของโมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย